สวัสดีครับ ชาวไทยและชาวไมน์คราฟทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรูทเครื่อง แอนดรอย 4.4 KitKat กันนะครับ เริ่มแรกให้คุณโหลดแอปนี้มานะครับ เป็นที่เป็นรูปสายฟ้านะครับ แล้วเข้าไป แล้วก็กดสีเขียวครับ มันจะหมุนสักพัก เสร็จแล้วครับ คุณได้เครื่องมันจะไม่รีบูตนะครับ ครั้งก่อนผมเคยรูทแล้ว ลืมเปิดเน็ต มันรีบูตเครื่องเอง ก็เลยรูทไม่ได้ งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับ